โอ้ ใหม่ๆเลยเนาะมื้อนี้
แม่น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 
ตรงละจักบาทครับนี่
100 เดียว 100 เดียวแล้วแลง
100 เดียวแล้วแลงเลยครับ
แม่นครับ
โอ้ พูดแล้วแลง พูด
พูดแล้วแลง
ห้อยตอกไว้ดีดีครับ
แม่น พอดีคาบหนึ่งครับผม
แล้วเบิดเฮียน
ได้เลยครับ
เลยครับ
ครับผม
หอยก็มี นี่ครับ ในตองหนึ่งก็สิมีเนื้อนะครับเนาะ เนื้อขา เนื้อสะโพก คะน้า ตับ เพี้ย ซอยจุ๊ให้แน่ เอาตอนลูกเต๋าเลย
มัน
ซอยเลย ซอยใส่ถุงเลย
ซอยใส่ถุงเลยเนาะ
แม่น
จัดให้ จัดให้
เสือยังบ่มื้อนี้
เสือไปแล้ว แล่นเข้ามาแล้ว
เออ เผามีเลย
โอ้ย ไปแล้ว อาดลาด
ผ่านเลย ผ่านเลย
ผาด ผาด ผาด
นี่ครับพี่น้อง จุคาเขียง
ลูกเต๋าเล่นปะ ว่าไว้
จัดเลยครับ
จังสิเลยเนาะ
ครับผม
ได้ปะ
เออ นั่นแหละครับ คักเลย หนาก็นั่นก็บ่เป็นหยัง
โอเค
สวยงามเลยพี่น้อง เหนียวตุ้ยๆ ติดมีดดีๆ ติดมีดติดเขียงดีขนาดครับ
แสงต้อง
ครับ
ให้กับผู้สาวส่ำน้อย
ให้กับผู้สาวส่ำน้อย โอ้ เนื้อนี่ก็งามดีเลยนี่ อันนี้เนื้ออีหยังมาครับ ตอนนี้ก็งาม
อันนี้เนื้อแก้ม แก้มก้น แก้ม
โอ้ สะโพกบวก
แก้มสะโพก แก้มสะโพก เออ
โอ้ สวยแท้ เอาใส่ให้น้ำอีกเนี่ยนี่ เอาอีกจัก
ได้ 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 จัดให้ จัดให้
เอาอีก เอาอีกร้อยหนึ่ง เอาตับนำ
โอเค โอเค จัดให้ บ่าวบอยซอยถี่เลย
ตอนลูกเต๋าไอ้บ่าย
เออ มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน จัดให้เต็มที่
ฝากไปใส่น้ำจักหน่อยได้นี่
เนาะ
อดบ่ได้ครับ โอ้ เนาะ งามแฮงตอนนี้ สุดยอดเลย
เออ
งามกว่าหมู่ในร้านเลยครับมื้อนี้ ตอนบางยานี่ เนื้อแก้มก้นหรือว่าเนื้อสะโพกนะครับ
เติมนิดหน่อย
ครับ ครับผม
เอาอีกเนาะ
ครับผม นั่นเลย นั่นเลย รุ่นนั่นเลย
เนาะ เต๋า ลูกเต๋า
เต๋าไปเลยครับ หั่นบานบ่หั่นบ่ได้พี่น้อง ตอนส่ำกันเลยครับ อันซุ่มอยู่ในพวงเลย
ส่ำกัน ส่ำกัน
เทียบไซส์ เทียบไซส์ครับ
ใส่ปิ้ง แต่ละตอน ครับนี่ บ่าวบอยสิไปหั่นเอาเองบ่ คือจังใด
หั่นเอาเลยครับ หั่นจากนั่นแหละครับ
เนาะ เนาะ
ครับ เอาเต๋าเลย คักอีหลีคักอีหลี
เกิดกัน
แล้วตะกี้มันเป็นน้อยหนึ่งไงเนี่ย
โอเค30 กีบโอ้ บ่ได้พันแล้วเนาะบ่าวบอยเอ้ย
บ่พันบ่พันเอามองพืดๆมันแหละครับแข็งๆนั่นแหละครับ
บ่พันบ่ เอา นี่เนาะ
นะครับ
จะได้
ครับผม
นี่เนาะ
ครับ โอ้ได้การได้การครับ เออจำ
จัดการ
พี่ผู้ใดมักแนวปุดปัดแนวอีบักไข่หลังก็มีครับ หัวใจก็มา ไส้อ่อนก็มีครับ เด็ดๆครับ
ใส่ไปน้ำกันเลยเนาะ
ตอนนี้ตลาดยังครับ
ตลาดวัดประดู
ตลาดวัดประดูขายทุกวันไหมครับ
สายหนึ่ง ขายทุกมื้อขายทุกมื้อบ่าวบอย
ขายทุกมื้อเนาะครับเนาะ
เออมื้อใดตอกเบิดหยุดเราตอก
เบอร์ เริ่มจากโมงครับ
บ่าย 3:30มาฮอดตลาดเกือบ4 โมงมาหาได้เลย
ครับผม4 โมงมาหาเลยขายไปเรื่อยจนกว่าของหมดบางมื้อก็แล้วเร็วบางมื้อก็แล้วค่ำ
เจ้าสิเลย ครับผม
เบอร์โทรวางในเบอร์โทร
เบอร์โทรจำบ่ได้
จำบ่ได้เอาเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
<laughs> ขึ้นได้เด้อ
ครับผม
โอเค
โอ้ เราใจเราใจครับ ยอดเลย เบิ่งซอยกันนะพี่น้องเอ้ยพี่ครับตอนนี้เลยโคโลคิเลโอโลเอเล่ครับเบิ่งตอนตับรถไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้โอ้ยตอนงามเบิ่งพี่น้องเนื้อสดเนื้อแดงดีครับ เบิ่งขนาดตอนแต่ละตอนรถ คำเดียวอยู่เลยล่ะนี่ เบิ่งตับพี่น้อง ดูตับดูตับก่อนครับ ใสปิ้งเลย สดดีดีครับเนื้อมื้อนี้ ได้การได้การ มี แจ่วขมมานำครับ แจ่วขมผักสด มื้อนี้มาอาศัยร้านตะพอน ไทยครับมื้อนี้ <laughs> คลิปแรกเขาเอาเดี๋ยวรอชมร้านตะพอนก็มีเมนูเด็ดอีกคือกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เขามา ใส่ เนื้อสดตลาด วัดประดูก่อนครับ ให้เบิ่งตอนตับพี่น้องโอ้จะเป็นไซดีครับ นี่ลงใส่กับแจ่วขมเลยครับ ตับนะครับเนาะเบิ่งเนื้อโอ้จะเป็นงามดีครับ แดงหินๆครับ ลงไปน้ำกันเลย ตัวมันขึ้นมาครับมัน นี่ครับแจ่วผมร้านตะพรนะครับแจ่วขมร้านตะพรครับ มาครับลุยกันเลย มาครับพี่น้องท่านผู้ชมค่ำอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าครับ โอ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 เลย ตอนนี้ก็จริงอยู่ ตัวสดดี ไฟดี ยังไปในปวดปวดเลย มันแถตอนตับเลยแบบ โอ้ ลือละลือละเลยครับ เหมือนกันครับ ขอแบบใส่ตับแบบจังๆ เลยครับแบบนี้เนี่ย ขั่วตับหม่องนี้ก็เด็ดด้วยกันนะครับเนี่ย ยำปึ๊ดๆ ได้เลยล่ะเนี่ย ตอนใหญ่คักแน่นะครับเนาะ สองตอนนี่ล้นฮอดซ้อนไปเนี่ย บ่แม่นธรรมดา เบิ่งพี่น้องเบิ่งป๊าด สองตอนล้นซ้อนเลยครับ ลุยครับ ตับใหญ่ตับหวานของเฮา อื้อหือ หอมห่วยๆ หวานจ่วยๆ แบบลืมรัดลืมรัดเลยอ่ะ ก็ได้การ ได้การ นี่ครับ ตัวตอนเลย ใหญ่แฮง ใส่แต่ตับไหล ซาซูกิมันแน่ เดี๋ยวซาซูกิมันน้อยใจ เต้ามันเข้าไปครับ โอ้ คำใหญ่ๆ เป้งๆ โอ๊ะๆ เลยครับ อื้อหือ โคตรถึงเลย ตอนบักโอเลยอะ จุ่มมันลงไป เกียกเกียกเกียก คุยมันขึ้นมาครับ เครื่องก็ได้ยังไม่ไหล อื้อหือ หวานจ่วยๆ เบื้องตอนเนื้อเราใสดีครับ ใสปิ้ง เป็นการกินเนื้อในกรุงเทพฯ ที่ให้อารมณ์แบบอยู่บ้านเฮาเลยครับ ว่ามันได้เนื้อปั่นพูดมาก เครื่องใหม่ทั้งงาม เบิ่งเลย แดงไว้ดีดีครับ โคตรเด็ด คลิปนี้ก็มาพ้อกันสั้น มาแนะนำพิกัดความแซ่บครับผม ตลาดวัดประดู่ ถนนพุทธมณฑลสาย 1 เขตตลิ่งชัน กทม. นะครับเนาะ แนะนำเลย ร้านเนื้อร้านนี้แซ่บครับ เนื้อบ้านๆ บ้านเฮาครับ
นำอันนี้ก่อนเลยดิ นี่ก็ตับหย่อน
ตับหย่อนๆ งามๆ เลย
ดึบๆ นี่เลย
ใสปิ้ง
หวานจ้วย ขมอำลำ
อำลำ
เนื้ออะไรวะ ขมแจ่ว ขมแจ่ว
มันตับขมแจ่ว
ตับหวานแต่ขมแจ่ว
เอ้ย ตอนซี้นงัวแต่ตอนนี้หันหลังให้กันเลย ยำบ่ ยำได้บ่ ลองดู ลองตอนดู โคโลเลยแหละ
สุดยอด คำเดียวคือว่าอิ่มอะ
โม่นำไผเลยดิ
ขอเวลาใส่ในการบด 15 นาที
แน่นอน ยำลองดู มันพลอยเด้อ
โอ้ย พลอยอีหลีว่ะ
เออ เหนียวอยู่อ่ะ
พลอย พลอย
พลอยเลย
เลย
สะโพกบวกดาก
จุโคโลอีกแล้วครับท่าน
สะโพกบวกดาก
โคบวกดากยังไง วางลงไปโลด ทำไง วางลงไป โคเลโคเลหากัน นี่คำใหญ่แถวบ้านนี่นี่ ได้บ่เนาะ นี่ครับพี่น้อง
เหนียว
บ่เหนียว ปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าขมอยู่นะ ขม
ดีแท้เด้ แท้ แท้เลย ดีแท้
ขม
ขม